สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมก็มาชมสังทองอีกแล้วครับวันนี้ ดูครับกินหญ้าเต็มคันรถเลยครับ ไม่เนื้อหนังแน่นให้มันรู้ไปครับนี่ ดูครับ แต่ก่อนเกี่ยวมาเต็มคันนะครับนี่ไอตอนนี้ก็เหลือประมาณครึ่งคันครับดูครับ ดูครับกินเขากินเยอะครับ กินเยอะมากครับดูครับ ดูครับ ที่ตั้งแต่เช้าครับนี่เต็มคันเลย ใส่ เต็มรถเลยอย่างนี้เลยครับ
สังทอง เงียบกินหญ้าไป เออ
นี่ครับ เนื้อหนังแน่นๆเลยครับ โอ้ กินไป กินหญ้าไป
กินหญ้าไป เองนี่
ท่านใดที่เข้ามาแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ การพัฒนาสายพันธุ์วัวครับ วัวพื้นบ้านครับวัวพื้นบ้าน นี่ครับ กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับ อัปเดตทุกวันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ